ครับเหมือนไม่พอใจเนาะ
ถ้ามีนี่จิ้มได้เลยไหมครับพี่ถ้ามี
ขนาดเขาทำ
ชี้ตัวให้หน่อยได้ไหมครับชี้ตัวให้หน่อยได้ไหม
มองเป็นเค้กนะไอ้จง
กว่าคุณ
เค้กนะตู้ขอจิ้มขอมองเป็นเค้กนะ
กว่าคุณจะรู้อ่ะเขาก็ต้องคุยกับพี่โทก่อน
ว่ะเฮ้ยแม่งโหดว่ะ
หมายถึงว่าเรื่องมันต้องไปถึงพี่โทก่อนแหละครับ
พอจะบอกสีผมได้ไหมครับว่าคนไหน
สีทองครับผมสีทองครับ
ไอ้ฟ้า
มีไหมครับคนสีผม
ไอ้ฟ้า
สีทอง
เกาะขาวครับมีไหม
เอ้ามึงนี่ไอ้ฟ้า
เสื้อดำครับ
ไม่รู้
สีดำ
คือมึงนี่ไอ้ฟ้า
ผมทองเกาะขาวแล้วครับ
มึงนี่มึงชัดๆเลยเนี่ย
มีอยู่ครับมี
ไหนครับคนไหนครับ
ไอ้ฟ้า
ตัวให้ผมดูหน่อย
ไอ้ฟ้ามันคือตัวมันเอง คือตัวมันเองไอ้เหี้ย
ทำอะไรไม่บอกเพื่อนครับ เพื่อนทำไงเนี่ย
พี่
รู้ไหมเนี่ยเพื่อนรู้ไหมเนี่ย
พี่
มันเงียบเลย
รู้ไหมครับรู้ไหม
ไม่
เพื่อนทำอะไรรู้ไหม
พี่
ทำอะไรครับทำอะไร
มองหน้าผมครับ
บัตรฟอเรนน้อยกว่าป่ะพี่
เพื่อน
ไม่คุณนะมองหน้าผมคุณหัวทองอะ ผมติดอะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาไงเปิดเลยไหม
ไม่เอาง่ายคือ
ไม่
ต้องทำเป็นคนดีนะครับผมเริ่มไม่นี่ละคือ ก็ผมว่าคุณโกมาแล้วอ่ะคุณก็โกโก้ไปเลยดิเก่าๆไปเลยดิ จะเอาก็เอาไหมครับ
โกโก้โกโก้เอาดิ
หมายถึงเรื่องอะไรครับ
ก็ทุกเรื่องครับเคยทำอะไรไว้อะ
เรื่องอะไรครับเรื่องอะไร
โกโก้เอาดิโกโก้
ไม่คุณยังรู้เลยครับว่าน้องคุณชื่ออะไรนะเจไนท์ทำอะไรไว้อะ คุณก็รู้ไม่ใช่
กับน้องคุณไหมที่ชอบเสือกเรื่องชาวบ้านนะครับใช่
โอ้ย
ใช่ไหมครับ
เรื่องอะไรครับพอดีผมไม่ค่อยรู้เรื่องใครเท่าไหร่
พูดดีๆดิมึงจะเสียงดังดิ เวลาคุยอ่ะจะเสียงดัง
พูดครับชัดๆได้ไหมครับพูดครับชัดๆ
พูดค่อยๆอ่ะพูดแบบนอบน้อม
เชื่อแม่งโหดว่ะ
ครับเราเลย
อย่ามีอาการเยอะอย่ามีอาการเยอะ
ครับครับ
ดีดีดี
ไปชนอ่ะเชื่องดีเชื่องดี
ไอ้แทนตัวว่าน้องด้วยครับพอดี
ครับครับครับพี่ครับ
เนี่ยลองเรียกผมพี่ไปได้ไหมพี่ไปชัดๆเลย
ได้ครับได้อยู่แล้วครับพี่ไปครับ
ไอ้แคสอะ
ครับแบบชัดๆเนี่ยครับแบบรอเรือรอเรือ
ครับครับครับ
ไอ้ฟ้าวดิ
วันนี้ผมขอยืนแลนเขียวได้ไหมยืนด้วยได้ไหม
ได้ครับได้ครับยืนเลยครับ
คุณไปยืนมือบนได้ไหมดูไปยืนมือบนได้ไหม
ขอยืนด้วยไม่ได้เหรอครับ
ได้คุยเลยอ่ะคุยเลยอ่ะ ไม่ ไม่เดี๋ยวเราอยาก
แหลมเลยเหรอแหลมได้เหรอ
ไม่ได้
แหลมได้ใช่เปล่า
ไม่ได้ ไม่มีใครแม่งกล้ามีกับเราหรอกคนดูไอ้เหี้ยพูดตรงๆเลย มีแต่ไอ้เหี้ยยูเคนั่นแหละกับเอ็กอะ แต่เราก็เลื้อนเกินก็ พี่บัสไม่ชอบทำให้ผมเลื้อนๆด้วย เอาแล้วไงบัตรฟอร์เรนแม่งโหดนะเว้ยผมบอกเลยเหี้ยมันเอาตบล้านยับเลยเงียบเลย เงียบเลยแม่งเอ้ย เงียบเลย ไม่ผมไม่
เพื่อเราจะแคสเว้ยผมไล่คนอื่นออกไปก่อนปะ
เออก็ดีนะก็ดีนะลองไล่คนอื่นออกไปหน่อยดิแล้วเราแก๊งเรา cast แก๊งเรา cast
โอเคเดี๋ยวผมไล่หน่อยนะ
เออแก๊งเรา cast ไล่คนอื่นหน่อยดิให้บัตรฟอเรนคุยดิ เนี่ยจะให้เอ็กฟังให้เอ็กฟังแต่คนอื่นให้ไล่ออกไปดิ ให้แก๊งอื่นออกไปดิให้ยกเว้น
ใคร
เอ็ก
ที่ไม่รู้ตัวไม่ใช่พวกรุ่นใหญ่รบกวนออกหน่อยครับมัน cast มันพอดีมันเกะกะสายตามันอยู่ผิดรบกวนหน่อย
อุ้ยลั่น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 มากเท่มาก
โอ้ยพอแล้ว
โอ้ยพอแล้ว
นี่คือพี่ทุกคนไม่อยู่เลยครับที่ดูไว้เดดูไว้ พี่ตี
แต่แก๊งเรา cast เยอะจริงนะ
แจ็คอะไรอย่างงี้
ไม่อยู่เลยครับ
พี่เฟยยังไงเนี่ย
พี่ผมอยู่คนเดียวครับ
พี่เฟย พี่เฟย ยังไงเนี่ย เป้าหมายพี่จะโดนหูบแล้วเนี่ย
อะไรนะ
เป้าหมายพี่จะโดนแล้วเนี่ย
อันนี้หัวแก๊งแล้วหรือเป็นรองหรือเป็นอะไร
เป็นแบบลูกกระจอกครับ
โอ้ยแก๊งเป้าหมายแก๊งพี่จะโดนแล้วเนี่ย
ไว้เขามีเทีย
แล้วตัวลั่นอ่ะไอ้ฟ้า
ไม่มีครับไม่มี
ไอ้ฟ้ารับเอง
ไอ้ฟ้ารับจบไอ้ฟ้ารับจบ พี่เฟยเด็กแก๊งพี่แม่งโหด
ไม่ถึงบอกตัวเองเป็น
เล่นผมงอมเลยอ่ะ
งอมอะไรมึงก็ตีกูไอ้เนี่ย
โอ้โห แหมเฟยเอาทุกรูป แม่งเล่นพวกผมงอมเลย ดูดิพี่เฟยดูแก๊งผมไล่คนดิเชี่ยเดือดจัดเลยเนาะ
สุดหวายกระลาวนะเอาเรื่อง
พี่โทน่าจะมาพรุ่งนี้
ผมแค้นหมดเลย วอหายเลยจาก20เหลือ12เองอะไม่พี่ไม่แค้นหรอวะพี่โทเอ้ยพี่
ตอนนี้ไม่ใครคุมนะครับมีใครคุมด้วยอย่างแบบถ้าพี่โทไม่อยู่
เมื่อกี้เห็นบนรถปะหายออกไปหมดแล้ว
เออเห็นอยู่
ตอนนี้เหรอครับ ก็ไม่น่ามีครับพี่โทน่าจะ
มึงว่าโดนไหม
โดนไอ้ยาฟ้าคุยยังไงก็โดนยังไงก็โดน
อยู่นะ
ถ้าฟ้าคุยกับพวกเอ็กยังไงก็โดน
ก็ดีเลย
ผมจูงนะ ผมไม่ค่อยคุมแบบดีๆอ่ะผมจูงเอาอ่ะ ตามผมได้ไหมล่ะ
เดือดจังวะคุณนี่
เดือดมันมีเรื่องกันมาเยอะพี่
ว่าไงผมก็ว่างั้นแหละครับแต่มาช่วยก็ดีครับช่วงนี้ก็แย่อยู่
ต้องนี้เดี๋ยววะ
มันล้อหลอกจัดเลยมันล้อหลอกจัดเลย
ผมขอจูงได้ไหม
ผมนะที่เป็นสายเลือดดำแดง
ตามพี่โทครับ
มันนำเสียงทมใส่เขา
พูดไม่ฟังไง
เก่งเลย
จูงให้ไง
กูไม่เคยเห็นใครมึนขนาดนี้มาก่อนเลยนะ
ดูไว้เขาทำอะไรมันยอมรับนะ
เดือดว่ะพี่ตู้
ไอ้ฟ้ามันเลือนก็บอกแล้วสักวันมันจะทำให้ดูไว้โดนส้นตีน
อันนี้เขามาพอพี่ฟ้าเลยเหรอ
ยอมรับหมดนะครับ
เออก็มันบอกว่าที่แรกอะมันหาตัวใช่ไหมแล้วมันบอกว่าใครมันบอกว่าหัวทองเกาะขาวเสื้อดำเอาไอ้เหี้ยฟ้าชัดๆเลยนี่
ตัวคุณเองก็ได้ตัวคุณเองก่อนอะ
ผมเหรอ
มีคนเดียวเนี่ย
หัวทองชัดเลย
หัวทองเกาะดำเสื้อขาวอ่ะเอ้ยเสื้อดำเกาะขาวอ่ะมีคนเดียวเลยแหละ
กับตอนนั้นตอนเช้าที่เล่นร้าน
แล้วพี่ว่าเขาฉุนไหมตอนนี้
ฉุนแต่ทำอะไรไม่ได้ฉุนแต่ทำอะไรไม่ได้ตรงเนี้ย
ไม่ค่อยเคยโดนนะแบบเนี้ยไม่ค่อยเคยโดนนะ
มีแต่ไปเล่าเขาไง
รออะไรอ่ะ
ฉุนแต่เก็บอาการตอนเนี้ยกำลังเก็บอาการอยู่
ใช่
ไอ้โจเดินไปตะโกนที่คุยแล้วแต่กลางวงอ่ะแบบเมื่อกี้แบบที่พี่ทำอ่ะเอาดิ
เอาเลยเหรอ
เอาดิ
เอา
โก้ไล่คนหน่อยโก้
เอาดิ
อย่าดิ
ไปไล่ไอ้โก้ไอ้ไปไล่คนให้หน่อยดิ
ก็คือจะบอกว่าตอนนี้ไม่มีอะไรแล้ว happy ดี
ไปไล่คนดิโจ
ฮัลโหลครับไม่ใช่ดูไว้บัตรฟเล่นหรือว่าแก๊งออกให้หน่อยได้ไหมครับหรือว่ามันไอเนี่ยครับมันไม่ไหวแล้วครับ
แคส
ปวดหัวครับปวดหัวครับอึดอัดอะอึดอัด
พี่เฟย
ใช่ครับอึดอัดอะครับออกไปครับ เก็บรถก็ได้ครับเก็บรถก็ได้ทำอะไรสักอย่างอะครับไม่ใช่นอนเฉยๆอะ
เออเขียวไอ้ฮัลโหลครับใครที่ไม่ใช่แก๊งพวกผมอะไปเก็บรถแล้วไปมายืนฟังได้ไหมมันแคสอะ
ใช่ใช่ใช่
ไปเก็บรถได้ไหนใครก็ได้ไปเก็บรถทุกคนเลยไปมันแคสอะครับมันทำอะไรไม่ได้เลย
เก่งมากน้องชายเก่งมากเก่งมากน้องชายเก่งมาก
ใครไม่เก็บ
ไอ้ติ๊ดไปเก็บรถดิติ๊ดไปเก็บรถแคส
ไล่ยิงยาง
ไปเก็บรถหน่อย
นักเลงจักเลย
นักเลงจักเลย นักเลงจักเลย นักเลงจักเลยนักเลงจัก
อะไรคือนักเลงจักเลย
มึงเลื้อนไปเพื่อน ไอโจมึงเลื้อนไป
ฝากเก็บรถได้หน่อยครับฮัลโหลใครที่เอาเบิกรถมาเก็บรถให้ผมหน่อย ฮัลโหลเก็บรถหน่อยพี่
สบายสบายตาขึ้นเยอะเลย
ดูไว้ไปเก็บรถหน่อยดิมันอันนี้ ใครเบิกรถใครไปเก็บรถหน่อย ไอ้ใครแม่งพูดนักเลงจักเลยวะ
โหดว่ะโจ
ใครแม่งพูดนักเลงจักเลยวะ
เฟรมพุ่งเลยวะ
เออใช่อยากไอ้ติ๊ดอยู่ไหมเนี่ย ติ๊ด เก็บรถหน่อย เอออย่างเงี้ยแหละเออเนี่ยเห็นปะมันไม่หน่วงแล้วเว้ยลื่นเลยตอนแรกแม่งโคตรหน่วงเลย ดีขึ้นเลยเห็นปะเออไอ้เหี้ยตอนแรกแม่งอยู่จะแคส
ไม่เห็นตัวคนเดิน
พี่เฟยเรารวมตัวว่ะพี่เฟยเรารวมตัวว่ะ พี่เฟย
รวมตัวอะไร
รวมตัว NTR ดูดิ
นี่ชื่อ
ตรงเนี้ยมีแต่ NTR ดูดิ
เออว่ะ
รวมตัวว่ะพี่เฟยรวมตัวว่ะ
ผมใช่ใช่
อีกาประกอบร่างว่ะ น้องฟากิว <laughs> น้องฟากิว
อันนี้เพิ่งเข้ามาถูกไหมครับ
น้องฟากิวไอ้เหี้ย
ประสาทชิบหาย
ไอ้เหี้ยสงสารพี่
ผมชอบแบบว่าใครทำแบบว่าทำอะไรมามันรับเป็นแบบหมู่เป็นแก๊งอะ
สงสาร
อยู่แก๊ง
มากกว่า
ลองคุก
อะไรนะ
โทษผมได้ไหม
รอบนี้พี่ให้ใครเนี่ย
บัตรฟอเรนนี่แม่งเก่งสัตว์เลย
ขอโทษเหรอพี่ตู้
ก็จบเลยต่างคนต่างอยู่
พี่ตู้
คนเดียวเหรอครับ
ทั้งแก๊งครับ
น้องฟากิว น้องฟากิว กูตลกตรงน้องฟากิวด้วยแหละ
ผมคนเดียวได้ไหมครับ
เอาคุณก็ไม่อยู่ประชาชนเนี่ยมันเล่นแก๊งทำไม
อุ้ยเชี่ยแม่งเดือดว่ะ
เดือดจริงนะ
ถ้าพี่ปาไม่สนว่าถ้าผมไม่คุกเข่าทำ
เอ้ย เออว่ะ
โดนไอ้เหี้ย
คงทำไม่ได้
โจรู้ปะ
อุ้ยแต่มันไม่ได้นี่มันติด protect มันต้องมี overlay นะถ้าจะตีอ่ะ
มันเราไม่ได้
ไม่มันเราไม่ได้ละมั้งในร้านอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแก๊งเราถอยออกมาดิเดี๋ยวโดนลูกหลงเฮ้ยถอยออกมาดิ ไอ้โจงพี่บังถอยออกมาพี่เดี๋ยวโดนลูกหลง
วิ่งงานแทงนี่แม่งเถี่ยวนี้แม่งเถื่อนมาเพื่อน
เดี๋ยวโดนลูกหลงพี่เดี๋ยวโดนลูกหลง
บอกแล้วเถื่อน
ครับ
เถื่อนมึงกะไล่ยิงยางเข้าอ่ะไอ้เหี้ย
อุ้ยแม่งถอยว่ะแม่งถอยว่ะ
shouting อ่ะไม่เปิด shouting กันอ่ะ
มึงจะต่อรองอะไรเยอะวะไอ้หัวทอง
เปิด shouting นะครับเปิด shouting นะครับ
ชักฉุนมึงละ
แม่งจักฉุนว่ะแม่งจักฉุนว่ะ
ตีเพื่อนมึงก็ต้องฟัง
อ่ะกูตอนนี้กูเห็นคนกึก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 
เฮียไทยแลนด์กลางปีคนเยอะจัด
กูโคตรต่ำมันเหี้ย
อึดอัดจัดอะ
พี่โทไม่อยู่ด้วย
ปีอ่ะงานเนี้ย
พี่โทไม่อยู่ด้วย
ใส่เสื้อฟอร์มูล่าวัน
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับผมไม่ยุ่งครับผมไม่ยุ่งครับทั้งบัตรฟอเล่นทั้งดูไว้ไม่ยุ่งครับ
ทำไม่ได้
อันนี้เป็นรู้จักกันไม่อยากจะยุ่ง X ด้วยกูจะเอาคือเป้าหมายกูคือไม่มี X ไม่มี MVP ในหัวนะกูคือไอ้เหี้ยว่า UK อย่างเดียวเลยนะ แต่คุณอื่นเนี่ยอยากตีแต่ผมว่าไม่ได้อยากตีผมไม่อยากเอาแค่ไอ้เหี้ย UK อย่างเดียว แก๊งอื่นผมมองว่าผมรู้จักหมดเป็นเพื่อนผมหมดอ่ะผมสนิทหมดเลยผมไม่อยากตีทำไม่ลงว่าไงพี่บัง
ตัวเพื่อนผมชื่อแพนครับ
ไม่ได้ยินนะเว้ยตรงนี้
เพื่อนรู้เพื่อนเจอบ่อยแล้ว
อ๋อจะโอเค
ไอ้โจทำไมชอบแต่วันก่อนพี่เห็นเพื่อนเองมากับผู้ชายอ่ะที่ไม่ใช่เองอ่ะ มากับใครมากับผู้ชายอ่ะที่ไม่ใช่เองอ่ะที่รูปอ่ะ
ไม่ใช่
ไม่รู้พี่
ไม่เคยพี่ตู้
มีจริง
มีจริงมีจริงๆโจพี่ คือพี่อยากจะบอกเองมาหลายรอบแล้วอะ
อีโก้มันเยอะนะ
โอ้เพื่อน
พูดเลยพี่
จริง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 ถามไอ้ตรงพี่บังได้
ไอ้โจ
ถ้าเป็นอย่างเหลืองก็น่าจะพอได้อยู่
มึงเอาสุดเลยเนาะ
คือพี่เห็นมากับผู้ชายอะ
พี่โต้ครับมันไม่ใช่
แต่พี่ไม่บอกนะว่าแต่พี่ไม่บอกนะว่าใครแก๊งสีชมพูแก๊งสีชมพู
โอ้โหแก๊งสีชมพู
ปั่นประสาทปั่นประสาท
ชอบด้วยกันเนี่ยครับคุณเป็นแก๊งเดียวกันอ่ะ
เออแม่งมีคนพูดว่าอะไรวะรุ่นใหญ่จักเลยไอ้เหี้ยกูขำเลยไอ้เหี้ยแม่งพูดยังไม่ชัดเลยไอ้เหี้ยแม่งอยากจะเสนอหน้า
ทำไมช้างเลยเนี่ยคิดเลยครับยากเหรอถามผมอ่ะ
กูขำเลยไอ้เหี้ยแล้วแก๊งไหนมันพูดว่ารุ่นใหญ่จักเลยวะพี่บังที่มันแซวเราอะที่มันแซวเราอะ
ใครวะ
แก๊งไหนวะ
ใครมันพูดวะ
เออแก๊งไหนพูดวะที่มันบอกว่ารุ่นใหญ่จักเลยอะ
ถามเลยปะถามเลยปะ
ไม่ต้อง
ไม่มันบอกใครหรือเปล่าบอกไอ้คนที่เองหรือเปล่า
ใช่บอกเอ็ก
เอาพี่เฟยยังไง
ดีนะพี่เฟย
พี่เฟยยังไง
นี่เราไม่เกี่ยวอันนี้เราไม่
พี่เฟยยังไง
เกี่ยวอันนี้เราไม่เกี่ยว
พี่เฟยยังไง
ใจเย็น
พี่เฟยยังไง
ทำอะไรช้าเลย
ไม่ยอมด้วย
มันมีคนพูดอ่ะตอนเอ็กพูดอ่ะมันบอกรุ่นใหญ่จักเลยอ่ะมันพูดไม่ชัดด้วย
ไม่ยอมด้วย
เหี้ยเราไม่อยู่ไปเกือบ20
อ๋อแก๊งเดียวกันพูดไอ้เหี้ยพี่เฟยมึงจำเสียงคนในแก๊งไม่ได้เหรอ
เลย
อู้พี่เฟยอะไรเนี่ยจำเสียงน้องในแก๊งตัวเองไม่ได้
ไอ้ตู้
โอเคไหมเนี่ย
โหลครับโหลอยู่ไหมเนี่ย
ไอสัตว์แม่งคนในแก๊งเดียวกันมันจำเสียงกันตัวเองไม่ได้
โหลไป
ไม่น่าไหวว่ะน่าคุกข้าวแทน
เออ
ไอ้กะลามึงเห็นรถซ้ายมือปะมึงขับออกแล้วไปตบไปพุ่งลงไปขับออกไปไกลๆดิไอ้พวกรถแนวซ้ายมืออะ
จะได้ไหมครับเนี่ยถ้าตัดสินใจไม่ได้ก็คนอื่นพูดได้
มันข้อความหากูไอ้ฟ้ามันบอกว่าแม่งผมโดนถอนงอก <laughs> มันบอกแม่งผมโดนถอนงอก
ทำมาทำไมเนี่ย
บอกเลยรับอะไรไม่กล้ากลัวเนี่ย
กลัวว่ะไอ้เหี้ยอะไรไม่เอาดิ
เฮ้ย
ไอ้โจพี่ <laughs> คิงลาสเวกัสมึงโดนแล้ว <laughs> คิงลาสเวกัสโดนแล้ว
เอากูไอ้หัวส้มเอาละ
ทักหาผมพี่ตู้ก่อนทักหาผม
ไปคำนะคำตา
ทักว่าเลยเดี๋ยวเราไปต่อไปต้องทักหายกา
เอ้ย
พี่โดนถอนงอกคำเดียวกันเลย
ของนายวะ
ไอ้โจเราไงวะน้องชาย
น้องฟากิว
น้องฟากิวอะไรของนายวะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้โจมันเรียกหัวหน้ามึงน้องนะ
ขำมันใหญ่เลยอะ
เห็นมานั่งขำมาอะไรอยู่เนี่ยครับ
เออ
ไอ้โจยังไง
ขำอะไรเนี่ย
เฮียแม่งทำอะไรไม่ได้แบบแม่งคนละ
บอสอะบอสอะเดอะบอสโดนแล้ว
มันคนละสีเสื้อดิ
ตาเนี่ยครับโหล
ไม่ได้ว่ะ ตอนนี้ได้แต่ฉุนนะตอนเนี้ย
พอไปกวนตีนคนอื่นไม่เห็นนั่งคิดแบบนี้เลยครับ ว่าจะทำไม่ทำ
เออฟังผมออกไหมเนี่ย
โอ้ย
บอกอะไรคุกเข่าคุณทำได้ไหมทำไม่ได้ก็บอกไม่ได้จบ
ทำไม่ได้ครับ
แค่นั้นทำไม่ได้ใช่ไหม
มันแทงไม่ได้นะเว้ยพี่มันแทงไม่ได้นะเว้ย
ยิงนิ่งๆเลยคนอื่นทำแทนได้ปะ
แล้วมันต้องไล่พี่เฟยไล่ดิ
เฟยเอาพี่เฟยเอาพี่เฟยเอาถึงคราวพี่แล้วพี่เฟยรุ่นใหญ่พี่เฟยรุ่นใหญ่เอาพี่เฟยเอา
หัวแดงก็ได้
เฟยไล่หน่อย
รถไปรถไป
ไอ้ลอสไอ้ลอสไอ้ลอสเอาถึงคราวมึงแล้วไปลอสไป
รับ
มึงทำได้มึงทำได้ลอสมึงทำได้มึงฟังพี่มึงทำได้ไอ้ข้างหลังอะไปไล่ออกให้หมดเลยเห็นปะ
ใช่ใช่ใช่
โพลีนข้างหลังเห็นปะไอ้ลอสเอาลอสลุยโอ้แม่งมีแต่พวกติ่มๆว่ะ
พวกคนนี้คุยไม่จบหรอกแม่งแคสไม่พักเลย
ไอ้บัวมึงไล่เขาออกไปดิ
ไม่จบหรอกพี่ไอ้เหี้ยมันแค้นไง
คนมันเยอะเว้ยพี่มันต้องไล่เหี้ยไม่งั้นคุยไม่จบหรอก
ไม่งั้นแคสแบบนี้นะไม่จบนะ
ฮัลโหลครับพี่ถ้าจะฟังให้รถเก็บรถให้หน่อยไหมครับพี่เพราะว่ามันจะไม่จบสักทีพี่
ลิเบอร์ตี้แหลมลิเบอร์ตี้แหลม
เอ้ยลิเบอร์ตี้
ไม่ใช่แก๊งยังเฮพูดนะครับ
ไม่ใช่ยังเฮนะครับไม่เกี่ยวนะครับ
ลิเบอร์ตี้พูดนะครับ
ผมไม่สนเลยไอ้เหี้ยเรื่องจริงไอ้เหี้ยใครจะเด้งไม่ได้ไอ้สัตว์
ไม่ใช่ยังเฮนะครับ
ไม่ใช่เอ็กด้วยนะครับ
ไม่ใช่นะครับปีลิเบอร์ตี้นะครับ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วรถใครผมขอขึ้นนะรถใครเนี่ยคันนี้รถใครเนี่ย
คนพูดแค่นี้ใช่ไหม
ไปเก็บให้หน่อยคันนี้
คิดได้แค่นี้ใช่ไหม
รถใคร
คือต้องมีคนมาคอยจูงก่อนใช่ไหม
ผมขอขับออกนะ
ตัดสินใจได้
คือมันไม่เก็บรถกันวะไอ้เหี้ยกูงงชักจะเริ่มโมโหแล้วนะเดี๋ยวกูแทงแม่งหมดตรงนี้เลยไหม
หมดเลยนะหมดเลยนะเอาแค่นี้พอแค่นี้พอแค่แบบ
เก็บรถให้หน่อยดิ
ขอโทษได้ครับแต่ว่าเขาน่าจะไม่ได้
โอ้ขอโทษมันง่ายไปใครก็พูดได้
คันนี้รถใครครับรถใคร
โบหน้าไม่ต้องเล่นนะไอ้เหี้ยมี10 คนนะ
ปล่อยไหมพี่วะพี่ลาหรือเล่น
ไม่เดี๋ยวเพื่อนมาเปล่า
เพื่อนอยู่ที่โคโบเยอะ
เพื่อนมาปาเราไปเล่นโคโบก่อนค่อยมา
เพื่อนอยู่ที่โคโบอีก10 กว่าคนอะ
วิอย่าเพิ่งรีบคุยกันจบนะครับเดี๋ยวไปเล่นโคโบแป๊บ
เจ๊
ปาโคโบกัน
เชี่ยจะตัวร้ายกู
ไปด้วยไปด้วยมีรถ
เบิกรถหน่อยเบิกรถหน่อยเบิกรถหน่อย
งั้นผมขอตัว
มาอย่างลื่น
เล่นโกโบก่อนนะครับมีอะไรผมขอโทษด้วยนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยมีดอกทิ้งท้ายว่ะไอ้จงเบิกรถไว้ดิจง
พี่จงไปด้วยพี่จงรถเต็มปะ
แต่เราต้องไปแล้วเดี๋ยวโดนด่า
ชอบหนีปัญหาเหรอคุยก็คุยไม่เคลียร์เนี่ยทีตอนทำไม่เห็นจะคิดมั่งเลยอ่ะ
อุ้ย
ยังไงนะครับ
ไปเบิกรถจงไปเบิกรถ
ต้องไล่เว้ยโจ
ครับครับไป
ลิเบอร์ตี้เลยนะสี่แก๊งเลย
ครับไป
เก็บรถก่อนดิเฮียกูแค้นตัด
กดถ้าสมมติว่า
ตอนทำไม่
มาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้
แชร์โคตรช้าเลยผมรอโคตรนานเนี่ย
ถ้ามีปากเสียง
ถ้ามีปากเสียง
เขาฝั่งนู้นนะ
เขาจะขอไอ้นี่ได้ปะหมายถึงว่าถ้าคือ
ไม่ได้
เรื่อง protect อะว่า
protect หลุดฝั่งดูไว้ protect หลุด
เขาต้องตอบโต้กลับไปพี่ผมถามแล้วต้องตอบโต้กลับถึง protect หลุดแต่ถ้า
ไม่ได้ถ้าบัฟกลับก็ protect หลุดไม่ใช่หรอ เพราะว่าพี่ด่า UK ไม่สวนพี่เลยนะ
ถ้าสมมติว่าผมไปบัฟเขาเนี่ยเขาจะขอ protect ได้ปะ
ไม่ได้ดิก็ถ้าเขาบัฟมึงคืนเขาต้อง protect หลุดดิถ้าเป็นตามหลักอ่ะไม่งั้นก็ด่าฟรีมันไม่ได้หรอก
แต่ไปด่าฟรีไม่ได้ปะไปด่าไม่ได้ป่ะจนกว่า protect จะหมดอ่ะเออ
ใช่
ไม่ผมถามเรื่อง protect แล้ว protect อะเขาบอกว่า
แต่ถ้ามี
แก๊งไอ้นี่แก๊งก่อนอันนี้เหมือนแก๊งกับเอ็กกับพี่กับแก๊งอื่นไม่เกี่ยว
ใช่ใช่ใช่ถ้าสมมติว่าเขาไปหาเรื่องไป
ด่าฟรีเนี่ย
ถ้าเขาไปหาเรื่องไปอ่ะ นั่นแหละ protect เขาหลุดถ้ามีหลักฐานเป็น overlay นะแล้วก็ส่งให้บูมแคร์ แต่ต้องใช้ overlay
กดมันแอบงงว่ะ กดอ่ะ
คือผมแค่อยากรู้ว่าพี่ get ไหมว่าถ้าผมสมมติด่าเขาเนี่ยแต่ถ้าเขาไม่ด่ากลับเนี่ย
อ๋อถ้ามึงด่าเขาเหรอ
ใช่
แต่เขามี protect อยู่ใช่ไหม
ใช่
แต่ถ้ามีเรื่องมาก่อนหน้านี้ถูกไหม
ใช่
ไม่น่านะไม่น่าจะด่าได้นะไม่น่าโดนอะไรนะ
เนี่ยผมไม่ชัวร์
แม่งถามคนที่กดแน่นด้วยว่ะ
เขาไม่ตอบอะเด็กประเด็นอะเขาไม่รู้อะ
ใช่ถามวอตแคร์ถามบูมแคร์บางคนให้คำตอบไม่เหมือนกันไหมพี่ก็งงเหมือนกันตอนพี่ตีกับ UK อะ งงเหมือนกันบางคน
ของเราเขาบอกได้แค่งานร้านป่ะพี่ตู่
ไม่ใช่ไม่ได้แล้วตอนเนี้ย
ขอเราไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยไม่ได้เลยไม่ได้เลยเว้นตอนนี้เขาเปลี่ยนกฎแล้วจนกว่า protect จะหมดไม่อันนี้ของพี่กับ UK นะ
ของเรา
พี่กับ UK
พี่เอ้ยไอ้ไปเดี๋ยวค่อยมาคุยได้ป่ะแกพี่เติมไม่ใช่เติมเรียก
30 30 30
เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งเหนื่อยดิ
กำลังไปอีกเยอะกำลังไปอีก
มึงอย่าเพิ่งเหนื่อยดิไอ้เหี้ยกูกำลังมากองทัพ
เขายืนต่างแก๊งเขายืนกันอยู่20กว่าเรายืนอยู่12
ว่าไงบอยแก๊งอินซีเล็กแก๊งอินซีเล็กแก๊งอินซีเล็ก
ว่าอะไรวะ
ไอ้โจมาเบิกรถดิโจง
ไอ้กระทั่งมายืนตรงนี้หมดมันก็จบไงพี่นี่มัน1 นาทีแล้วยังมาไม่ถึงเลย
มา
ใจเย็นดิเฮีย
กำลังไปกำลังไป
มาขึ้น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 มาพี่บังโจ้ ขึ้นขึ้นขึ้น แม่งมีเรื่องช็อตที่อันนี้พอดีเลยช็อตที่กูไปอาบน้ำพอดีเลยอะ เนาะ
เย็นเฉียบ แข็ง
กูว่าแล้วไอ้ฟาต้องพาดูไว้โดนส้นตีนกูว่าแล้ว
50 วิ
บัตรฟอร์เล่นอ่ะบัตรฟอร์เล่นมันไม่อะไรใครเลยเว้ยมันจะเอาแต่ UK เหมือนกันแต่ไอ้เฮียดูไว้มันไปเล้ามันเว้ย ที่กูได้ยินมานะ
หวานก็ไม่เยอะขนาดนี้ป่าวะ